สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมจะมาอัด Squid Game ไอ ไอ หรือ Squid Game Season สอง นั่นเอง ไปกันเลย เป็นเกมที่ผมเห็นมันขึ้นมา เพลง อย่าเอาเพลงมาใส่ผมนะครับไม่งั้นมันจะตายแน่นอนครับ เปิดเลือดเอาไว้นะครับ โอเค เกมเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ผมผมได้เลขสิบเจ็ด ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเหมือนจริงนะครับ อู้ความเหมือนจริงเต็มสิบเลย อู้ กาดน่ากำลังจะมา อ้าว ผมเปิดเสียงแค่ไว้นิดเดียว เดี๋ยวผมติดลิขสิทธิ์ ของจริงมีหกเกมนะครับวันนี้มันจะเป็นเกม ห้าเกมนะครับ โอเค ไปเริ่มเกมแรกกันเลย แล้วเราก็เกินไปนะครับ และเราก็จะเจอกับ น้องโกโกวา กาดล้ม อ่าฮะ มีคนตายนะครับ Oh my god ผมมันอัดคลิปไม่นานเลย แต่ผมจำได้ครับว่าผมไม่ได้ขยับนี่หว่า เรามาดูคนอื่นเล่นกันนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ โอเค เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย